สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมสิโรจน์และ iToolMart ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองการขัด พื้นผิวคอนกรีตครับ โดยเราจะใช้ตัวเครื่องดูดฝุ่น Bosch นะครับ แล้วก็เครื่องขัด Bosch ใส่กับกาดดูดฝุ่น Bosch นะครับ ดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โดยสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็จะมีระบบ automatic ซึ่งถ้าเกิดเปิดการทำงานของเครื่องเจียรนะครับ เครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติเลยครับผม เป็นไงครับสำหรับการขัดปูนนะครับ ก็ไม่ได้เรื่องยากเลย จะสังเกตได้ว่าฝุ่นน้อยมากๆ เดี๋ยวเราจะลองเปิดกาดดูว่าฝุ่นเยอะขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ เห็นไหมครับว่าฝุ่นเป็นอันตรายต่อเราทุกคนครับ เพราะฉะนั้นจึงอย่าละเลยกับเรื่องฝุ่นพวกนี้มันอาจจะมีปัญหากับสุขภาพเราภายหลังได้นะครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องเจีย ใบเจีย หรือเครื่องดูดฝุ่นและกาดอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งราคาและลิงก์ไว้ที่ description นะครับสำหรับวันนี้ผมซิโร่และ iTOOLMART ที วี ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ